กระติกหอบดอกไม้โผล่ร่วมงานพิธีอาลัยแตงโม พร้อมข้อความสุดท้าย วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม รวมถึงเพื่อนๆคนบันเทิง และเหล่าสื่อมวลชน ต่างตบเท้าเดินทางไปที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เพื่อร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิต โดยจะมีพิธีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคมนี้ล่าสุด กระติกผู้จัดการส่วนตัว และเพื่อนสนิทของแตงโม และยังเป็นหนึ่งในห้าคนที่ร่วมล่องเรือในคืนวันเกิดเหตุ ได้ปรากฏตัวในชุดสีขาว แมสสีชมพู หอบดอกไม้หนึ่งช่อ ร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโม ส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย โดยไม่พูดจากับสื่อมวลชน และเข้ารับการตรวจ เอ ที เค ก่อนขึ้นไปบนพื้นที่งานไว้อาลัยด้านบนทั้งนี้พบว่าช่อดอกไม้มีการ์ดเขียนด้วยลายมือของกระติก มีใจความ โดยมีใจความคร่าวๆว่า กูอยู่ทุกช่วงชีวิตของมึง และมึงก็อยู่ทุกช่วงชีวิตของกูเช่นกัน แบ่งปันน้ำตา รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กูกับมึงมันมากกว่าเพื่อน มันคือครอบครัว สิ่งเหล่านี้มันมีค่ามากๆ วันนี้มึงไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว อยู่ในดินแดนสวรรค์ มึงอยู่ในใจกูเสมอ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม